รีวิว All New Honda PCX Hybrid 2026 เทคโนโลยีใหม่แรงประหยัดครบในคันเดียว สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆสาย 2 ล้อทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรถจักรยานยนต์ที่หลายคนรอคอย กับ All New Honda PCX Hybrid รุ่นปี 2026 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบขับเคลื่อนให้พร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง แถมยังประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม ดีไซน์ใหม่ทันสมัยหรูหราขึ้นอีกระดับ Honda PCX Hybrid 2026 มาพร้อมกับการปรับดีไซน์ภายนอกใหม่ทั้งหมด ไฟหน้า Full LED แบบใหม่ดีไซน์เรียวคมเพิ่มความสปอร์ต พร้อมไฟ Daytime Running Light DRL ที่ดูโดดเด่นแม้ในเวลากลางวันตัวถังออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราของ PCX ไว้อย่างครบถ้วน ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟ LED แบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นพร้อมล้อแม็กขนาด 14 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยให้การทรงตัวดีและดูทันสมัยยิ่งขึ้น ขุมพลังไฮบริดใหม่แรงกว่าเดิมประหยัดกว่าเดิม หัวใจหลักของ PCX Hybrid 2026 คือขุมพลัง ESP บวกขนาด 157 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ACG Starter Motor ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 15.8 แรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจตั้งแต่รอบต้น ระบบไฮบริดใหม่นี้ยังมาพร้อมโหมดขับขี่ Power Mode และ Eco Mode ให้ผู้ขับเลือกตามการใช้งาน ถ้าต้องการเร่งแซงไวๆ ก็เลือก Power Mode แต่ถ้าต้องการความประหยัดก็เปลี่ยนเป็น Eco Mode ได้ง่ายๆผ่านปุ่มบนแฮนด์ Honda เคลมว่ารุ่นใหม่นี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 56 กิโลเมตร ลิตรภายใต้มาตรฐานการทดสอบ WMTC ซึ่งถือว่าประหยัดกว่ารุ่นเครื่องยนต์เดี่ยวทั่วไปอย่างชัดเจน เทคโนโลยีจัดเต็มสมกับเป็นรุ่นไฮบริด PCX Hybrid 2026 มาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายอาทิ Smart Key System พร้อมฟังก์ชัน Remote Start และระบบกันขโมย จอแสดงผล Full Digital LCD แบบใหม่แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่อง ระดับแบตเตอรี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน และโหมดการขับขี่ ระบบ Idling Stop ที่จะดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง และสตาร์ทใหม่ได้รวดเร็ว ช่องเสียบชาร์จ USB Type C รองรับการชาร์จมือถือระหว่างเดินทาง ความปลอดภัยมั่นใจได้ทุกการขับขี่ ในด้านความปลอดภัย PCX Hybrid 2026 ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อม ABS และหลังแบบดรัมเบรกช่วยให้หยุดได้มั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินโครงสร้างเฟรมใหม่แบบ Duplex Steel Frame ยังช่วยให้การควบคุมรถทำได้ง่ายและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ราคาและการวางจำหน่าย สำหรับราคาคาดการณ์ของ Honda PCX Hybrid 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 115,000 ถึง 120,000 บาท ราคาอย่างไม่เป็นทางการ โดยจะมีให้เลือก 2 สีหลักคือเทาด้าน Black Matte และน้ำเงินเข้ม Blue Pearl พร้อมวางจำหน่ายในโชว์รูม Honda Wing Center ทั่วประเทศประมาณกลางปี 2025 นี้ สรุป Honda PCX Hybrid 2026 คือรถสกูตเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างความแรง ความประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน แต่ก็ยังแอบซิ่งได้ในช่วงเวลาที่ต้องการแรงเร่ง หากคุณกำลังมองหารถไฮบริด 2 ล้อที่ทั้งเท่และฉลาด รุ่นนี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณต้องการให้เพิ่มสคริปต์สำหรับใช้พูดในวิดีโอ หรือใส่ภาพ เสียงประกอบเพิ่มเติม บอกได้เลยครับ